นะครับจากพื้นที่ภาคกลาง ลงไปยังภาคใต้ก็รายละเอียดเดี๋ยวให้ผู้การบรรชัยนะฮะนี่จริงๆอันนี้จะเป็นเคสที่เชื่อมโยงและต่อเนื่องจากการที่เราไปตรวจค้น ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ท่านรองได้เดินทางลงไปนะฮะ
ครับก็เป็นการปฏิบัติงานของด่านตรวจชุมพรครับตั้งอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับเมื่อวันที่สิบเวลาประมาณ ศูนย์เก้าสามศูนย์ นนะครับก็เจ้าที่นะครับร่วมกันระหว่าง
เรื่อง เริ่มจาก เจดานะครับแล้วก็ลุงหนุ่ยนะครับรวมถึงในฟิล์มนะครับในฟิล์มนี่ก็ก็กำลังตามตัวอยู่นะครับไว้คนที่พักรอไว้อะไรต่างๆอันนี้ก็ก็จะเริ่มนะครับเอาออกมานะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังชุมชนต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ทางปสสี่ได้ดำเนินการในการที่จะสกัดกั้น ไม่ให้ยาบ้าลงไปพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรรวมถึงสงขลาโดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่
ต้นแล้วก็ ยาเสพติดจำนวนมากที่ฝั่งพม่านะครับมันมันจะผนวกกันพอดีเลยนะตามนโยบายของท่านผู้ช่วยผบตร